เอาละครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Dead by Daylight กันอีกครั้งนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาเล่นเกม Dead by Daylight กันต่อจากคลิปที่แล้ว อ่า ผมได้อัพ patch ไปนะครับ รู้สึกว่าจะอัพ patch ใหม่ เมื่อกี้เลยเพิ่งอัพเสร็จตอนนี้ จะเป็นแบบ เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วหรือยังไง นี่ปะเวอร์ชัน Dead by Daylight งบเออเซซอรี่ เออชิปปิ้งโอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่าเออ น่าจะไวไป ประมาณนี้ ได้ของอะไรบ้างข่าวสาร อืม ว้าว ชุดใหม่เอาสิ รีบเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้โหได้หนึ่งพัน ปรับแสงกันหน่อยอาจจะมืดไป ครับ ไป เริ่มกันเลยดีกว่าช้าอยู่ใหญ่ อืม นี่ครับเบอร์ที่ผมเอามาเงียบงันนะ กระโดดข้ามมันจะไม่มีเสียง ได้ ปิดขี้เกียจหน่อยเขาสาย ก็ ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทางที่ดีก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอันนี้มีผู้ติดตามแค่ยี่สิบสองคนเองแต่ว่า ติดตามมาแต่ปีที่แล้วด้วยยี่สิบสองคนขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ แล้วก็ ขอมีผู้ติดตามเพิ่มอีกนะครับ ช่วยผมหน่อย ครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นกันแบบมันๆให้ดูเลย ผมจะไปถึงแรงค์ได้ที่เท่าไหร่นะตายเป็นตายครับไม่มี ตัดต่อ แบบว่า เอาแต่คลิปเต้นรอดๆมาเล่นกันอย่างนี้เลยตายก็ตายครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมจะตายหรือเปล่า นะที่เสียงลมเข้าหรือเปล่าฮะเสียงเบาอะไรทุกคนบอกผมได้นะครับว่า อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรยังไงโอ้โอเค ตั้งใจเล่นละ โอเคโหมันวูดว่าบูดว่ากันเลย ปืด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  อืม ช้าไปนิดนึง อืม อืม test กัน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 นะ โอเคละ ผมมันอยู่ไกลไปหน่อย เฮ้ยหมาอยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้โห ตายแน่ๆเลยครับ ไปแล้ว เฮ้ยหยุดวิ่งทำไมวะ ตกใจเลยเมื่อกี้แว่มาที แถวนี้เหมือนจะมีกับดักหรือเปล่านะ เอาละครับ โอ้โหไม้ล้มไปแล้วครับบ้านเล็ก เพื่อนกู ทางที่เขาไม่ได้ไล่มึงเลย ไป ไปโดนฟรีไปหนึ่งที มาว่ะ ว้า ไปก่อนเถอะเพื่อน ยาวไป นั่นนะ ยิงยาวไปเลย เข้ามาดิครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เร็ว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 เพื่อนเร็วเร็วช่วยก่อนเดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวเพื่อนช่วยกันเร็วให้วิ่งอย่างไวนะเพื่อนเร็ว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 เพื่อน เร็ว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 ครับ นี่ตกตาเท่นะ ช่ำอยู่เหมือนกันนะ แหม ผมนี่ยังไม่หัดเลยครับจอมันใหญ่เกินนะนิ้วสั้นนะแต่คนนิ้วสั้นนะ นิ้วสั้นแล้วก็เลยเกียวสั้นเฮ้ย คืออะไรเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนขอโทษว่ะเราไม่ได้เล่นนานแล้วเราก็เลยก็ต้องแบบว่าทีแรกก็โดนอย่างนี้เลย ไปไปไป โอเค เอาเพื่อนลบแล้วเหรอเพื่อน น่าจะได้จัง ภารกิจเราก็คือต้องปัดไฟกับเพื่อนนะครับเมื่อกี้ผมดู รอ จะมาไหมเขาโซนเครื่องไว้นะ ไม่ได้เฝ้าด้วย โอ้โหแล้วสามเครื่องตรงนี้มันไม่อยู่ติดกันหมดเลย มาจริงเปล่า <laughs> เออเออโหนึกว่าแน่ที่แท้ก็แพ้ป สี่ว่ะ โซนเครื่องเหรอไปแล้วไปแล้ว การที่เราเล่นโซโล่ไม่รู้จักใครนี่ก็ลำบากกันนะ ไม่ได้สื่อสารกันนะครับ อยากอยากเล่นกับผมบอกได้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเราก็มา add Discord กันเล่นกัน นะเฮ้ย คิดยังไงอะ ครับจะได้มีเพื่อนเล่นนะเล่นหลายๆคนเรา จะเป็นปาร์ตี้ mobile กันปาร์ตี้นรก mobile นะ เอาแล้ว แขวนก็เฝ้าอะดิ จะรอดห้องผมผมมีโนวันด้วยเนี่ย ต้องฮิวกันก่อนนะครับ ให้ฮิวเองได้ โอเคฮิวเองได้ก็ ช่วยแล้วกัน ลืมว่าจะช่วยใครอ่ะ เฮ้ย ช่วยนั้นได้นะครับ เพื่อน ลุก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 กันมา ไอ้ยา ไม่ธรรมดาเว้ย มานี่แน่นอน นั่นนะเอาใครอ่ะ มันก็เป็นแบบ มันผิดหวัง มาไม่มาก็เสร็จอย่างเงี้ย สวยว่ะ สวยว่ะ สวยว่ะเพื่อนปั่นเสร็จอย่างนี้สวยเลยเอ้า ยังไงดีเนี่ย เขียนอยู่แล้วพวกมึงอ่ะ มึงเขียนอยู่แล้ว เราไม่มีไม้แล้วดิ นั่นไงโนวันจริงด้วย ไอ้เหี้ยมึงไปปั่นเสร็จทำไมวะกูสัตว์ปั่นเก้าเก้า โอ้ย ยอมใจเลยไปละ ไปหาแน่ๆโนวัน นี่แหละครับการที่เราเล่นกับคนไม่รู้จักมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ อยากจะช่วยจริงๆนะพูดเลย อยากช่วยอ่ะอยากช่วยอ่ะแล้วเราก็เจอโทเทมไฟแล้วดิ นี่นะครับ เปิดเอามามีประโยชน์มากๆพี่น้องครับ เฮ้ยไม่มีใครเจ็บอยู่ช่วยได้เนี่ย เฮ้ยมันมีโนวันนะเว้ย ช่วยเลยช่วยเลยเร็ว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  ช่วยดิ ช่วยดิ ช่วยดิเพื่อนช่วยดิเพื่อนช่วยดิ เพื่อนช่วยดิ มาทางนี้ไปไหน ไปไหนอะ อ๋อจะออกประตูนี้ เขาอยู่ไหมเหรอ เอ้ยเชื่อรอดสี่ว่ะโหถ้าผมไม่เจอโทเทมไฟนี่ ไม่รอดกันนะเนี่ย ยิวหน่อยเอาคะแนนคะแนน เมื่อกี้ว่า เมื่อกี้ดีที่มันตีเราเลยนะครับแล้วก็ เจ็คปาร์คนี่ ช่วยเพื่อนไว้ได้นะครับ ป้าเอาละครับพี่น้องครับเราก็รอดมาได้นะครับวันนี้ ยังไงค่ะคลิปนี้ก็จะลาก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนสปอนเซอร์ผมง่ายๆครับสปอนเซอร์ผม แค่นี้เองนะครับ ช่วยให้ผมจะได้ทำคลิปออกมาให้ดูกัน เราต้อง ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย